ชุดนอนมีชุดนอนกู
นอนไม่ชุดนอนครูไม่ชุดนอนครู
อยู่ใส่แล้วผมอยู่ใส่
ในร่างนั่นแหละในร่างนั่น
นี่นะครับก็จะมีนี่นี่นี่
อ่า
จะมีชุดนอนครูนะครับผมแล้วก็อ่าจะมีอ่าตุ๊กตาพ่อ
เสือค่ะ
นี่
ตุ๊กตาของที่หลังตุ๊กตานี่
จะมีตุ๊กตา
อ๋อตุ๊กตามี
ตุ๊กตาตุ๊กตามีชื่อด้วย
มีตุ๊กตาเนี่ยครับผมศิลสิทธิ์ปิยฉัตรนะครับผมแล้วก็ซีมี
ซื้อ ผ้าพันคอ
อ่าขามันข้อ
ค่ะ
ข้อครับข้อ
ยุ่งคู่ค่ะนี่
อืมของผมกับขอกับชุดเลยครับผม
อันนี้เอียงอ่ะ
สีฟ้า
มันเป็นอ่าข้อความที่เอื้อยเพิ่นเขียนไว้ให้เนาะค่ะ
แม่ แม่ครับตาฮัก
หนูอ่านและค่ะเทื่อหนึง
เออตาฮักแห้งครับตาฮัก
น่ารักมาก
ที่หนูบอกว่าตะหักคืออีหยังมันเป็นความตั้งใจที่เอื้อยเราเงียบเนาะค่ะ
แม่
มันบ่ได้ติดซื่อๆ
แม่ครับผมเป็น
แฮนด์เมดเนาะน่ารักจังเลย
แมนเป็นของดอกที่ง่ายครับก็จะมีกล่องนี่นะครับก็จะเป็นของอ่าพี่บออ้อยนะครับผมก็จะมีแม่มี ชุดครูนะครับผม
นี่
ยังบอกพ่อดิ นี่ของน้อง
นี่อย่างนี่อย่างนะ
ชุดเจ้าหญิงครับผม ชุดเจ้าหญิง นี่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 อ่ะชุดครูไป
ทะเล
ไปเที่ยวทะเลเพราะว่าไปทะเลครั้งที่แล้วเนาะครับพากันใส่ชุดยังไปก็ไม่รู้นะครับผม ก็อันนี้สำหรับเป็นชุดไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวทริปหน้าครับผมเดี๋ยวใส่ให้เบิ่งแน่นอน ครับผมนะครับ นะครับหลายอย่างครับหลายอย่าง
ก็สิมี มีหมอนมีกระเป๋า
ในมีหมอนมีกระเป๋าครับแล้วก็มีเสือที่เพิ่นเย็บเองครับผมเพิ่นตั้งใจเย็บเอง
แม่แล้วก็มี
นี่ยังอีก
ครีมทาผิวค่ะ
อืม
ครีมอาบน้ำแล้วก็กางเกงยีนค่ะเสื้อผ้าอู้หลายค่ะ
หลายหลายอย่างครับ
บ่ต้องซื้อแล้วค่ะหนูเดือน ปีนี้บ่แม่นบ่แม่นเดือนหรอกปีนี้หนูบ่ต้องซื้อเลยค่ะเต็มเลย
บทเดือนปีนี้ ครับผมหลายแน่ครับกับ
ขอบ ต้องขอขอบคุณ
แม่นะครับ
อ่า พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยด้วยค่ะ อืม
ยังบ่เบิดยังบ่เบิด
โอ้ยังบ่
ยังยังโมเบิร์ดครับมีซิมี่เอายังเนี่ยอันนี้
มีของเล่นอีก แม่ค่ะ
น่าจะเป็นแมสนะครับน่าจะเป็นแมสแล้วกันมีขนมมีขนมน้ำนะครับมีขนมมีเจลล้างมือน้ำ
ช่วงโควิดบ่อดตายแล้วเนาะ
แม่โอ้บตายแล้วโอ้บตายแล้วครับผม ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามห้องครับมีเรื่องกินช่วงที่ผมมีงานครับผม
ยังแกะบ่ได้อยู่แกะซอย
เอา
อ๋อข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
น้องมันก็ดู
มันแกะจังไหนมันแกะจังไหน
นี่ไง นี่ค่ะแบบนี้มีขนม
น้องแกะไปอยู่
เอาบอก
กับ
เอ้ยเนาะ
เป็นกระต่ายสีชมพู ไปค่ะไปค่ะ
ผมอยากขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับพีเขตอีกเทือนะครับที่อ่าบ่คิดว่ามื้อนี้สิได้ของขวัญหลายปานนี้ครับได้ของฝากหลายปานนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อยากฝากไปฮอดทุกคนนะครับช่วงนี้โควิดก็กำลังระบาดอยากให้ทุกคนนะครับผมอ่าดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆครับผมช่วงวิกฤตโควิดนี้ผู้ใดที่แบบเจอปัญหาอย่างก็อดทนครับเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันครับก็อยากให้น้องฝากเรื่องการดูแลสุขภาพเจ้าของ
ค่ะสำหรับอ่า ผู้ใดเนาะค่ะสิไปไสมาไสกะพกแมสพกเจลล้างมือเนาะค่ะแล้วก็อย่าเข้าใกล้เอออย่าไปในที่เสี่ยงเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างก็ห่างกันสองเมตรเนาะค่ะ
เว้นระยะห่างครับผม
ห่างกันสองเมตรที่อยู่ไกลกันแท้
ผมอยากอยู่ไกลซื้อ ไม่อย่างบ่ล่ะ ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับที่เกียรติมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบที่เธอเป็นเธอชอบการกระทำชอบตอนเธอมากอด ชอบเวลาเธอเอ่ยคำชอบเพราะชอบเธอ ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ ชอบเธอนะเออไม่คิด
โอ้เนาะเป็นเราเรารับ พี่บอสบ้างพี่บอสปีที่แล้วก็มา
พี่บอสเนี่ยเขาเรียกว่าหล่อทะลุหน้ากากเลยนะ
อ๋อ
น้องค่ายขอบคุณค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตี้ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ